มาครับคุณผู้ชม ไมล์แค่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย โลครับ กับ Yaris Hatchback ห้า ประตูครับ ใครที่กำลังมองหารถในกลุ่ม Eco Car ประหยัดน้ำมันไว้ใช้ครับ คันนี้น่าสนใจมาก สภาพแบบน้องๆ ป้ายแดง ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ตัวรองท็อปคุณผู้ชม วารันตีศูนย์ยังเหลือนะครับ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง สปอร์ต ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันสี่ร้อย คุณผู้ชมดูสภาพแรกรับนะ เนี่ยรถเพิ่งเข้ามาเมื่อ สอง ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ผมมาถ่ายคลิปให้ดูเลย สภาพแบบน้องๆ ป้ายแดง เบาะหนังทรงสปอร์ต ไม่มีรอยยงรอยยับอะไรเลย ซีลจอยังไม่ได้แกะเลยคุณผู้ชม จอทัชสกรีน แอร์ออโต้กล้องถอย มีให้ครบ เลขไมล์หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย โล คุ้มไหม คุ้มมากนะ ผมบอกเลยว่าคุ้มมาก ใครมองหา Yaris Hatchback ห้าประตูไว้ใช้ คลิปนี้ห้ามพลาด คลิปนี้ผมไล่เรียงให้ดูทุกซอกทุกมุมเหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้ไมล์จะน้อย แต่ผมก็ไล่โครงสร้างให้ดูเหมือนเดิม สนใจตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนนะฮะที่สนใจ Yaris มือสองทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับบิว Yaris มือสองพบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันมานำเสนอมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับสำหรับคันนี้นะเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลย ใช้คำว่าเมื่อกี้เลยนะครับเมื่อประมาณเก้าโมงกว่าๆตอนนี้ผมหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมดูเนี่ยตอน สิบเอ็ดโมงนะครับรถคันนี้คือสภาพแรกรับ ยังไม่ได้ล้างขัดสีฉวีวรรณอะไรเลย มาสภาพนี้เลยคุณผู้ชมไฮไลท์มากๆสำหรับคนที่กำลังมองหา Yaris Hatchback ห้าประตูอยู่นะครับบอกรุ่นไปเลยแล้วกันนะจะได้ไม่เสียเวลานะครับคันนี้เป็น หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ไฮไลท์ที่สุดเลยคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเลขไมล์ครับ ได้รถปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม และเลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นหกพัน กับอีกแปดร้อยโลคุณผู้ชมรถสภาพน้องๆป้ายแดงคลิปที่คุณผู้ชมจะได้ดูต่อจากนี้นะครับเป็นสภาพรถแรกรับที่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยมาแบบนี้เลยสวยกิ้งสวยกิ๊บทุกอย่างนะครับหัวนงหัวน็อตเดี๋ยวผมไล่ให้ดูคลิปนี้ครับว่าสวยเดิมขนาดไหนกับรถเลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย โลสภาพแบบน้องๆป้ายแดงนะครับในราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ได้ไหมคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะครับสภาพน้องๆป้ายแดงแบบนี้ไมล์แค่หมื่นกว่าๆเอาไปผ่อนอยู่เพียง เจ็ดพันสี่ร้อย กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับดอกเบี้ยพิเศษมีให้ไหมคุณบิวมีให้ครับต่ำสุดที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ยอาจจะต้องขอลูกค้าที่มีประวัติเครดิตที่ดีนิดนึงนะครับในกลุ่มอาชีพแบบข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะพนักงาน เงินเดือนนะครับบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับอาจจะขอที่แบบว่าถามว่าอาชีพอื่นได้ไหมต้องถามแบบนี้ดีกว่า ถามว่าอาชีพอื่นได้ไหมอาชีพอื่นก็มีสิทธิ์รับเรทดอกเบี้ยตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับแต่อาจจะขออย่างที่ผมแจ้งไปอาจจะขอมีประวัติเครดิตที่ดีค่อนข้างจะดีนิดนึงนะครับคืออาจจะมีผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตผ่อนสินเชื่ออะไรก็แล้วแต่ที่เกินปีและผ่อนดีผ่อนตรงมาตลอดนะครับตรงนี้ก็สามารถได้รับดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับตรงนี้ก็คือเป็นเป็นเรทดอกเบี้ยที่ต่ำสุดแล้วนะในตลาดรถยนต์ตอนนี้มือสองนะครับแต่ถ้าเอาแบบจับต้องได้เลยนะครับจับต้องได้ง่ายๆนะครับ สองจุดเจ็ดเก้า มีให้เพิ่มขึ้นมา สี่สิบ สตางค์นะค่างวดเพิ่มขึ้นมาประมาณ หกสิบ บาทนะก็สามารถได้รับดอกเบี้ย สอง อ่า สองจุดเจ็ดเก้า ได้เหมือนกันนะตรงนี้ก็ต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับในในการเริ่มคลิปนะพี่ๆจะได้แบบว่าโอเคนะเรทดอกเบี้ยมันถูกนะมันไม่ได้แบบว่าแพงแบบคิดที่ที่เราคิดกันสำหรับรถยนต์มือสองนะครับแต่ก็อาจจะต้องดูกันเครดิตกันนิดนึงนะถ้ามาแบบใสๆเลยนะก็จะอาจจะเป็นเรทดอกเบี้ยพิเศษอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็อาจจะแพงขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยนะแต่ก็ไม่ได้แบบว่าคือความเป็นเพชรยนต์นะครับเราเป็น dealer เกรด A อยู่แล้วนะครับเราเรทดอกเบี้ยเราเนี่ยจะไม่ไม่ไม่แพงแบบเต็นท์ธรรมดาทั่วไปต้องพูดแบบนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้ดีกว่านะต่างจังหวัดออกได้นะครับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดดูผ่านคลิปนี้แล้วเคลียร์เลยผมไล่แงะเซาะทุกซอกทุกมุมให้ได้ดูกันนะครับก็มีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่นะฮะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสี่ร้อย แค่นั้นเองนะครับเริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนคุณผู้ชมครับ วารันตีศูนย์ยังเหลือนะคันนี้เป็นรถปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะครับปกติแล้วทาง Toyota เนี่ยจะรับประกันมีวารันตีศูนย์ให้สามปีนะครับคันนี้ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม คุณผู้ชมครับวารันตีศูนย์เหลือๆนะครับไม่ต้องกังวลเลยในเรื่องของโครงสร้างอะไรต่างๆเข้าศูนย์เช็คได้หมดทุกอย่างและเวลาซื้อรถกับผมบิวเพชรยนต์นะครับผมตรวจสภาพรถให้ฟรีอีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับไม่ได้ตรวจเองนะเวลาผมตรวจเองเนี่ยผมมาถ่ายคลิปให้พี่วีดูนี่แหละนะมาไล่ให้ดูว่าโครงสร้างเป็นยังไงแต่เวลาตรวจรถนะครับสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเนี่ยผมตรวจโดยบริษัท third party นะครับก็คือบริษัทมาตรฐานสากลนะครับธนาคารเนี่ยส่งมาตรวจเองนะครับธนาคารส่งบริษัทพวกนี้มาตรวจเองมีใบ cer ให้ขึ้นเว็บไซต์ขึ้นแพลตฟอร์มให้นะครับตรงนี้สบายใจได้นะฮะการันตีจากธนาคารเองเลยนะครับไฟหน้าครับสำหรับโฉมปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะฮะ ชุดโคมหลักไฟสูงไฟต่ำนะครับจะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับมีอย่างเดียวที่ไม่เป็น แอล อี ดี นะทั้งคันนะจะมีแค่ไฟเลี้ยวที่ไม่เป็น แอล อี ดี อ่านะมีแค่ไฟเลี้ยวพอพอชี้ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวติดให้เลยนะอ่ะนะครับที่ติดทำไม กุญแจอยู่ที่อ่าที่ตูดผมผมนั่งทับมันมันก็เลยเนี่ยกดติดแบบนี้นะครับไฟหรี่นะครับทำหน้าที่เป็น แอล อี ดี แบบลาย guiding แสงสีขาวสว่างๆที่ผมเปิดให้คุณผู้ชมดูอยู่นี้นะครับก็เป็น แอล อี ดี ทั้งเซตเลยนะครับเบ้าไฟตัดหมอกมีติดตั้งมาให้นะครับแต่ตัวไฟตัดหมอกเนี่ยไม่มีนะครับสีคันนี้เป็นสีขาวนะครับเป็นสีขาว super white นะดูตะเข็บของอ่าแก้มนะฮะแก้มนะครับแก้มตะเข็บกับกันชนนะครับแนบสนิทติดกันเลยนะครับแก้มบางๆเดิมๆบางๆแบบนี้เหลี่ยมสันตัวรถ aerodynamic คมชัดครับแล้วแม็ก โอ้โหคุณผู้ชม ได้ยาง Bridgestone ด้วยอ่ะ คุณผู้ชมครับ รถปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ได้ยาง Bridgestone ไปใช้นะได้ยาง Bridgestone เป็น Ecopia นะครับปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยโอ้โหคุณผู้ชมได้ยางดีนะเส้นหนึ่งป้ายแดงผมน่าว่าน่าน่าจะไม่ต่ำกว่า ห้าพัน นะต่อเส้นนะครับสี่เส้นก็ สองหมื่น แล้วนะคุณผู้ชมยาง Bridgestone อ่ะนะคุณผู้ชมได้ยางดีด้วยนะครับดอกยางร่องยางเหลือเยอะแยะคุณผู้ชมใช้ได้ไปอีกสองปีอะยาง Bridgestone นะครับเนี่ยดอกยางร่องยางไม่สึกไม่หลออะไรเลยนะครับกับรถเลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย โลนะน่าสนใจมากโอ้โหคุณผู้ชมดูต่อเบ้าโช้คซุ้มล้อครับเบ้าโช้ค mark โรงงานมีให้เห็นนะครับซุ้มล้อใสกิ้งเลยตะเข็บเม็ดอาร์คไม่เคยโดนแกะโดนแงะนะครับโครงสร้างเดิมดีมากนะไมล์แค่ หนึ่งหมื่น หกพันแปดร้อย โลคุณผู้ชม เหลี่ยมสันตัวรถต่างๆ สีผิวพรรณเดิมๆเลย กระจกมองข้างครับ ปรับและพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวได้มาเป็นสีดำนะครับ ตามสไตล์ของรถยาริสของเขาอยู่แล้วนะครับ กระจกบานหน้าแน่นอนครับว่าเดิมแท้โตโยต้าเป็น acoustic glass ด้วยนิรภัยซับเสียง สอง ชั้นนะครับ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรเลย ผมล้างขัดสีให้ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้จบนะครับ มี warranty ศูนย์อยู่แล้วนะครับ ได้ประกันเครื่องเกียร์ของเพชรยนต์ไปอีกนะ ได้บริการฉุกเฉินไปอีก หนึ่ง ปีนะครับ เรียกว่าครบจบในคันเดียว ไฟท้ายด้านหลังเนี่ยพาไปดูแว็บแว็บแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาไปไล่โครงสร้าง ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายเขาเนี่ยก็จะได้มาเป็นแบบ แอล อี ดี แบบ light guiding นี่ผมเปิดให้ดูแล้วนะ อ่ามันจะเป็นแสงสีแดงเส้นๆแบบนี้นะครับ สวยงามเลย ด้านท้าย diffuser ด้านหลังหรือสปอยเลอร์ด้านหลังเนี่ยก็ได้มาเป็นชุดที่แบบว่า เดิมๆจากป้ายแดงเนี่ยแต่เขาตกแต่งมาให้ดูดูเหมือนว่าเราเรามีสเกิร์ตเราใส่สเกิร์ตมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ diffuser ด้านหลังเป็นแบบนี้ อ่ะหล่อเลยสำหรับยาริสโฉมนี้นะครับผิวพรรณต่างๆ สวยงาม ทีนี้เรามาดูภายในกันนิดนึง แวะดูภายในเดี๋ยวไล่ดูโครงสร้างอ่ะเดี๋ยวผมปลดล็อกรถก่อน อ่าโอเคนะครับ ดูนะครับกระจกเดิมแท้ทุกบานติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยน่าจะเป็น หกสิบ รอบคันนะครับคุณผู้ชมดูภายใน ดูภายในนะครับไมล์แค่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย โลคุณผู้ชมดูสภาพ เบาะหนังแน่น ๆ แบบนี้นะครับไม่มีรอยฉีกขาดอะไรเลย ไม่มีรอยยงรอยยับอะไรเลย ตรงนี้เดี๋ยวผมสปาเพิ่มเติมให้อีกนะครับในเรื่องของการฆ่าเชื้อทำความสะอาดรอบคันอีกรอบนึงนะครับอันนี้เพิ่งสภาพเข้าใหม่ สภาพแรกรับผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย สภาพนี้ซีลจอยังไม่ได้แกะเลยคุณผู้ชมดู ซีลจอถ้ากินยังไม่ได้แกะเลย สดขนาดไหนได้สภาพน้องๆป้ายแดงไปใช้และไล่ดูโครงสร้างครับรถไมล์หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยโลคุณผู้ชม จริง ๆ แล้วเนี่ยสบายใจได้เลยเรื่องโครงสร้างเรื่องสีผิวพรรณนะครับเนี่ยหัวน็อตเสาบีเดิมๆไม่เคยขยับนะครับแผ่นเพจครับเดิมไม่ลอกไม่ถลอกปี สองพันยี่สิบสอง แท้ๆเลย แล้วจด ยี่สิบสาม ด้วยนะครับหัวน็อตเดิมๆหมดเลย อ่ะประมาณนี้คุ้มคุณผู้ชม แค่คุณผู้ชมมองในเรื่องของเลขไมล์ราคา rate ผ่อนรับได้ไหมผ่อนไหวไหมแค่นั้นพอจบเลย เพราะว่าโครงสร้างดูฮะ สีนะครับ ดูแค่แบบเปลือกสีเนื้อสีก่อนลูบไปไม่เป็นเปลือกส้มเม็ดอาร์คคมกลมตั้งแต่เม็ดแรกนะครับ เดิมๆจากป้ายแดงเดิมโคตรแท้คันนี้ ต้องบอกแบบนี้นะคุณผู้ชมใครที่สนใจอยู่นะครับ รีบติดต่อมานะฮะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยเลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นหกพัน กับอีก แปดร้อย โลนะคุณผู้ชม สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพันสี่ร้อย กว่าบาทแค่นั้นเองนะครับ เดิมๆแบบนี้เดี๋ยวไล่ดูประตูหลังต่อนะฮะใครสนใจครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด บิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยยินดีให้บริการนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานเดิมแท้โตโยต้าทุกบาน นะครับเรียกว่า save save มาจากป้ายแดงนะป้ายแดงคันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่น นะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับก็ save มาจากป้ายแดงอีกแสนกว่าบาทนะคุณผู้ชมเกือบ สองแสน เลยนะครับแต่ได้รถเลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย โลผมมองคุ้มนะ และคุณผู้ชมดูนี่ รอยคีบ robot โรงงานครับดูด้านหลังเนี่ยประตูเนี่ยดูเดิมไม่เดิมดูยังไงดูตรงนี้ก่อนอันดับแรกรอยคีบ robot โรงงานนะครับมีติดตั้งอยู่ไหมถ้ามีแบบนี้แสดงว่าสีเนี่ยไม่ได้ทำอะไรมาฝั่งนี้นะครับรอยคีบ robot โรงงานผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปก็คือรอยคีบที่ robot จากโรงงานเนี่ยคีบตัวถังไปจุ่มสีมันจะทิ้งรอยนี้ไว้นะครับตะเข็บเม็ดอาร์คดูต่อนะดูแค่รอยนี้ไม่พอนะครับดูตะเข็บเม็ดอาร์คด้วยอยู่ครบทุกเม็ดแบบนี้ไหมมีเม็ดไหนมันหายไปไหมมีเม็ดไหนมันแหว่งไหมนะครับเนี่ยวิธีการดูรถอย่างหนึ่งนะครับของผมเนี่ยผมไล่แงะให้ดูได้ทุกจุดเลยอ่ะไล่ดูนะครับเนี่ยทั้งทุกเม็ดเลย เรียงตัวสวยๆนะครับ ทุกคันที่ผมนำมารีวิวนะครับ ผ่านการที่ตรวจสภาพแบบว่าผมดูมาแล้วว่าน่าสนใจดูแล้วว่า คนเอาไปใช้เนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคานะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นทางเลือกให้พี่ๆได้รับชมกันนะต้องแจ้งแบบนี้นะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับสนใจเบอร์โทรหน้าคลิปรีบติดต่อมานะครับถ้าเกิดว่าไมล์หลักหมื่นหมายถึงว่าไมล์แค่ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าโลเนี่ยผมมีคันนี้คันสุดท้ายแล้วนะครับที่เหลือไมล์น้อยๆหลักหมื่นมีไหมมีครับแต่อาจจะเป็น สองหมื่น สามหมื่น ขึ้นไปประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเอาไมล์แค่ หนึ่งหมื่น เนี่ยคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่คันเดียวด้วยที่เหลือติดจองหมดแล้วนะครับแจ้งไปตามนี้โลโก้โตโยต้าโลโก้ยาริสทุกอย่างติดอยู่ครบถ้วนไล่ดูโครงสร้างด้านหลังต่อกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานไล่ฝ้ามีให้นะครับไฟเบรกดวงที่สามเป็น แอล อี ดี ด้านบนตรงนี้ครบถ้วนหมดทุกอย่าง อ่าเปิดท้ายขึ้นมาดูหัวน็อตฝาท้ายนะครับเหลี่ยมหัวน็อตฝาท้ายเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆซีลนี่เอาเล็บจิกเข้า นี่เห็นไหมฮะเอานิ้วชี้จิ้มเบาๆเลยเนี่ยเป็นรอยเล็บเลยนะครับเดิมๆหมดเลยนะฮะร่องน้ำฝนครับนี่ร่องน้ำทั้งหลายเม็ดองเม็ดอาร์คไล่เรียงมาสวยๆนะครับไฟท้ายครับไทยโคยโตะเดิมแท้จากป้ายแดงนะครับสองฝั่งเลยนะครับเดิมแท้จากป้ายแดง นะครับสองฝั่งเลยเดิมๆทั้งสองฝั่งเลยแผ่นเขาเรียกว่าแผ่นอ่าแผ่นบังสัมภาระแผ่นนี้นะครับตัวเนี้ยสำคัญมากปกติมันต้องมีนะถ้าคุณผู้ชมไปซื้อที่ไหนไม่มีเนี่ยรบกวนให้เขาสั่งด้วยนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้แพงมากนะครับล่าสุดผมสั่งของ ซี เอช อาร์ ไปของแท้นะของแท้จากศูนย์นะครับ แปดพันหกร้อย คุณผู้ชมไอ้แผ่นเนี้ย แปดพันหกร้อย ของศูนย์แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสถ้ารถมันหายจริงๆถ้าใครไม่ซีเรียสนะ ก็ Shopee คุณผู้ชม Shopee ประมาณพันสองพันนะครับสั่งป้ายแดงเนี่ยสั่งของแท้เนี่ยหกอ่าแปดพันกว่านะครับแผ่นแดมด้านหลังครับซีลมะพร้าวครับเดิมๆครับแบบนี้เลยไล่ยาวเม็ดองเม็ดอาร์คสวยๆอ่างดงามคุณผู้ชมครับเครื่องมือแม่แรงนะครับชุดประยางฉุกเฉินมีให้ครบถ้วนนะปั๊มลงปั๊มลมนะครับแบบนี้เลยนะครับเปิดตรงนี้ดูต่อ นี่ไม่มีรอยจงรอยเจาะรอยทะลุอะไร นะครับเดิมๆแบบนี้นะครับแผ่นแดมอ่าขออภัยรอยซีลทางมะพร้าวด้านหลังครับสีขาวเปลือกไข่แบบนี้นะครับไล่ยาวมาเลยนะรอยซีลทางมะพร้าวนะครับสวยๆอ่าเดิมๆนะครับอ่าแล้วก็มาดูฝั่งนี้ต่อนะดูกับผมเนี่ยดูให้เหมือนกับว่าพี่มาดูด้วยตาตัวเองผมไล่แงะให้ดูผมเชื่อว่าพี่ๆบางทีเนี่ยมาดูรถเองเนี่ยพี่ๆยังเปิดละเอียดไม่เท่าผมเลยนะครับดูผ่านคลิปผมเนี่ยผมแงะให้ดูละเอียดหมดแล้วนะครับดูได้เลยว่าเดิมไม่เดิมดูยังไงนะพร้อมกับแนะนำให้ด้วย อีโคคาร์คุณผู้ชม ถ้ามองหารถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมัน Yaris นะครับแฮชแบ็กรถเล็กๆ ขับในเมืองได้สบายๆ จะเลี้ยวเข้าเลี้ยวออกเนี่ยวงเลี้ยวมันก็แคบด้วยอะไรด้วยนะครับตอบโจทย์ทุกอย่างเลยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันก็อีกอย่างหนึ่ง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตรตามสเปคเดิมโรงงานนะครับใช้ได้นะ ถามว่าถึงไหมเอาจริงๆนะวิ่งผมว่า ยี่สิบ เนี่ยเต็มที่ผมว่าก็ประหยัดแล้วนะ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ถือว่าประหยัดแล้วนะครับถ้ารถติดติดสิบหก สิบเจ็ด ยังมีถ้ารถติดติดนะครับก็ถือว่าประหยัดอยู่ดีอะนะครับนี่เดิมๆแบบนี้อ่ะด้านหลังดูฝั่งนี้ต่อ แกะออกมาครับรอยคีบระบบโรงงานเป็นไงคุณผู้ชม คมกริบสวยๆแบบนี้เม็ดองเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆนะฮะเพิ่งเข้ามาวันนี้เลยคุณผู้ชมครับอย่าพลาดเด็ดขาดถ้าใครกำลังมองหาอยู่ ไม่อยากให้พลาดนะครับไมล์แค่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย โลนะเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้อ่านะครับเบอร์โทรหน้าคลิปนะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงตัวสวยๆทุกเม็ดนะครับฝั่งนี้เคลียร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูประตูหน้าฝั่งขวาต่อ ตอนนี้ฝนตกแล้วอาจจะมีเสียงฝนเข้ามารบกวนในไมค์บ้างเล็กน้อยยังไงต้องขออภัยด้วย ผมถ่ายมาถึงตอนนี้แล้วผมคงไม่หยุดละนะครับก็ดูไปพร้อมๆกันผมเชื่อว่าไมค์ผมก็แพงอยู่เหมือนกันไมค์ที่พูดอยู่น่าจะซับเสียงฝนได้พอสมควรนะครับภายในเอี่ยมๆแบบที่ผมแจ้งไปเดี๋ยวปิดไฟหน้าก่อน พวงมาลัยครับหุ้มหนังสามก้านครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะเป็น อี พี เอส Power ไฟฟ้านะครับสามก้านแล้วก็เป็น multifunction สองฝั่งเลยเป็นหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยเดินด้ายสีฟ้ามาแบบนี้นะครับฝั่งซ้ายครับเอาไว้ control ในเรื่องของเครื่องเสียงครับปรับเปลี่ยนขึ้นวิทยุเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรต่างๆด้านขวาเอาไว้รับสายวางสายเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะแป๊บหนึ่งนะครับไล่หัวน็อตก่อนสติกเกอร์มอกครับยาริสอยู่ตรงนี้นะครับนี่มีติดตั้งอยู่ครบถ้วนอ่ะ น็อตครับเดิมๆไม่เคยขยับ นะครับนี่สติกเกอร์อ่าลมยางอ่ะไม่เคยลอกไม่เคยถลอกอะไรนะครับสภาพรถแบบแรกรับได้มาแบบนี้คุณผู้ชมคิดดูเลยนะเบาะนงเบาะหนังสวยๆแจ่มๆแบบนี้นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คประตูอ่ะไล่เรียงให้ครบนะครับดูกันมาทุกประตูและดูให้ครบทุกประตู นะครับสีผิวพรรณสวยๆเลยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมดูคลิปอยู่อ่ะคุณผู้ชมตัดสินใจได้นะครับผมเชื่อว่า เราเนาะผมพูดตามตรงนะภาษาบ้านๆอ่ะเราอ่ะจะซื้อรถสักคันหนึ่งอ่ะเรามองดูเนี่ยเรารู้แล้วว่าเอ้ยคันนี้โดนถูกปะคุณผู้ชมคันนี้เออใช่ว่ะเราหายาริสอยู่เอ้ยไมล์หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยโล น่าสนใจไหม ซีลจอต่างๆยังไม่ได้แกะเลยนะครับน็อตเนี่ยเดิมๆทุกเม็ด นะครับใน rate ที่เป็นมือสองนะประหยัดจากป้ายแดงคุณผู้ชมไม่ต้องใช้เงินดาวน์ด้วยนะครับระบบ traction control การลื่นการถลายมีให้ครบถ้วน Auto Start Stop System นะครับมีให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดูเลขไมล์กันนิดนึงเปิดประตูด้วยเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟัง คุณผู้ชม สตาร์ทแล้วนะ ได้ยินเสียงหรือเปล่าครับ เปิดประตูไว้ด้วยนะครับ สตาร์ทแล้วนะ ดูเลขไมล์ครับ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร กับรถปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม คุณผู้ชมครับ หาแบบไหนจากนี้ ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน แบบนี้ ไม่ต้องไปใช้เงินดาวน์แบบนี้ และผ่อนแค่ เจ็ดพันสี่ร้อย แบบไม่ต้องใช้เงินออกรถ จอทัชสกรีนมีให้เรียบร้อยขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ซีลจอเนี่ยความสดซีลจอยังไม่ได้แกะเลยนะคุณผู้ชม ประวัติศูนย์ตรวจสอบได้เลยครับ รถคันนี้มีวารันตีศูนย์เหลือๆอยู่แล้วนะครับ จอครับ เดี๋ยวผมเบาเสียงวิทยุก่อน จอครับ รองรับในส่วนของ Smart Device Link นะครับ Android Auto Apple CarPlay ได้หมดเลย Bluetooth ได้นะครับ ทั่วไป ยู เอส บี เสียบได้หมดเลย iPod เสียบได้นะครับ Air ครับ เป็น Air Auto เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปรับแยกซ้ายขวาได้นะในเรื่องของอุณหภูมินะเนี่ยอยากปรับอุณหภูมิสักยี่สิบหกอ่ากำลังดีไม่เย็นจนเกินไปเดี๋ยวกระจกเป็นฝ้า อยากได้ลมแอร์อ่ะสักสามแล้วกันกำลังเย็นสบายๆ จัดได้หมดหรืออยากให้มันปรับเองกดปุ่ม auto ครับ เดี๋ยวมัน run ระบบเองหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิหรือว่าแรงแอร์นะครับ แต่ปุ่ม auto เนี่ยส่วนมากผมตัวผมเองผมไม่ค่อยได้ใช้ ผมปรับเองดีกว่า มันได้แบบ ตรงใจเรากว่าบางที auto มันก็แรงไปเบาไปเนี่ยอย่างเงี้ยผมเปิด auto แล้วเบาไปแล้วนะเบาไปแล้วรู้สึกนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่เราละกันนะ มีให้เล่นนะครับสำหรับ Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ครับ Airbag รอบคัน เจ็ด ใบนะครับ Airbag รอบคัน เจ็ด ใบ ระบบความปลอดภัยแบบแน่นๆ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันดีกว่านะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เจ็ดพันสี่ร้อย คุณผู้ชม สภาพรถแบบนี้น้องๆป้ายแดงนะครับ จะไปหาจากไหนคุณผู้ชม ได้รถสภาพนี้ไปใช้น่าสนใจนะ ผมเชื่อว่าอยู่ไม่นานแน่นอน ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่แล้วสนใจนะครับ รีบติดต่อมานะครับ เพราะว่าคันที่แล้วเนี่ยก็ไม่ประมาณ หมื่นห้าพัน เหมือนกัน มาวันเดียวผมถ่ายคลิปวันเดียวไปเลย ทางพี่พี่ทูลนะครับ พี่ทูลก็จองไปเรียบร้อยแล้วนะวันนี้มาจัดไฟแนนซ์ระหว่างที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยพี่ทูลทานข้าวอยู่ที่แถวบ้านเขานะครับ บอกเดี๋ยวกำลังจะเข้ามาจัดไฟแนนซ์เรียบร้อยแล้วเขาจองมาเรียบร้อยแล้วนะวันนี้คันนี้เข้ามาใหม่พอดีเลยนะครับ ก็ใครสนใจรีบติดต่อมานะครับ ถ้าหารถยาริสแฮชแบ็กห้าประตูแล้วชอบโฉมนี้อยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะครับ เพราะว่าโฉมใหม่เนี่ยหลายคนไม่ชื่นชอบก็จะมาหาโฉมนี้ใช้กันนะครับ เพราะฉะนั้นคุ้มครับ เหมือนได้น้องๆป้ายแดงเหมือนได้รถป้ายแดงไปใช้ไมล์แค่ หนึ่งหมื่นหกพัน โลคุณผู้ชมคุ้มมาก เดี๋ยวเรามาดูต่อโครงสร้างด้านหน้าตัวรถครับ ประกอบการตัดสินใจอีกรอบหนึ่งไปชมรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะครับคุณผู้ชมก่อนพาไปดูห้องเครื่องดูนี่ ฝากระโปรงครับ ปั๊มโตโยต้าเดิมแท้จากโรงงานครับน็อตครับไม่เคยขยับนะฮะน็อตไม่เคยขยับเลยนะคุณผู้ชมนี่คือรถไมล์ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย โลนะครับเครื่องยนต์ครับในขณะที่ผมยังไม่ได้ล้างห้องเครื่องเลยนะรถเพิ่งเข้ามาสะอาดสะอ้านกิฟกิฟนะเครื่องยนต์เป็น Dual วี วี ที ไอ อี นะครับสี่สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี หนึ่งจุดสอง ลิตร เก้าสิบสอง แรงม้านะครับตอบสนองเครื่องยนต์ดีขึ้นกว่าเดิมและโฉมนี้นะครับเพราะว่าปรับเครื่องยนต์เป็น เก้าสิบสอง แรงม้าจากเดิมเนี่ยเป็น แปดสิบหก แรงม้า นะครับเขาก็ทาง Toyota นะปรับเพิ่มเติมมาให้นะครับก็ตอบโจทย์ในเรื่องของอัตราการออกตัวดียิ่งขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับห้องเครื่องครับมีคราบฟงคราบฝุ่นบ้างนะครับแต่ข้อดีคืออะไรเวลาคุณผู้ชมได้ดูรถสดๆแบบนี้คุณผู้ชมจะเห็นชัดๆเลยว่ามันมีคราบไหลเยิ้มน้ำมันของเหลวไหลรั่วซึมอะไรออกมาหรือเปล่านะครับตรงนี้ได้ดูสดๆแบบนี้นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งข้อดีที่ได้ดูสภาพรถแรกรับนะครับดีกว่าแบบว่าโอ้โหผมจัดแจงมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วมาดูนะบางทีมันก็ไม่เห็นอะไรแล้วตอนนั้นนะครับดูสดๆแบบนี้ดีกว่าอ่าประมาณนี้ นะครับห้องคงห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับ เบ้าโช้คครับ เป็นส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้นะตะเข็บเดิมเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆไม่เคยโดนแกะโดนแงะคานครับหัวน็อตคานไม่เคยขยับหัวน็อตแก้มครับไม่เคยขยับหัวน็อตตัวในทั้งหลายไม่เคยขยับเลยเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงตัวคมๆกริบๆแบบนี้คานฝั่งขวาคานด้านหน้านะครับเดิมครับนี่ไฟหน้าไทยโคอิโตะ นะครับเดิมแท้จากป้ายแดงฝั่งนี้เหมือนกันไล่มาดูไทยโคอิโตะครับ คานครับไม่คดไม่งอนะครับส่วนโค้งส่วนเว้าตามธรรมชาติของเขาเลยนะครับ หัวน็อตไม่เคยขยับ อ่าเบ้าโช้คฮะนี่เดิมๆแบบนี้ นะครับสวยงามคุณผู้ชม อ่านะประตงประตูอ๋อฝากระโปรงฝากระโปรงนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเรียงสวยนะครับสติกเกอร์เหรียญบาทแบบนี้นะครับสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศแผงกันความร้อนสวยๆนะครับซีลด้านบนเอาจิกให้ดูก่อนนะครับเนี่ยมันจะมีรอยปงรอยเปื้อนอยู่เลยผมยังไม่ได้ล้างจิกซีลให้ดูเห็นไหมฮะเป็นรอยเล็บเลยนะครับก็ฝากคุณผู้ชมไปด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจ Yaris แฮชแบ็กห้าประตูไว้ใช้งานสักคันหนึ่งอยู่แล้วนะครับเป็นทุนเดิมจะซื้อให้ลูกสาวใช้หรือว่าจะใช้เองก็แล้วแต่นะครับ ผมมองว่าคุ้มครับคันนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยผมมีหลายคันเนาะรถเพชรยนต์นะครับตรงนี้ผมอยู่ที่โกดังสามผมมีรถทั้งหมดในบริษัทเนี่ยประมาณสี่ร้อยห้าสิบคันตอนนี้น่าจะบวกลบแล้วนะครับเพราะว่าซื้อเข้าจนไม่มีที่จอดเลยจอดเรียงแต่มันตับเลยนะครับ สวยคันนี้ถ้าให้ถามผมนะมันคุ้มตรงที่ว่าเลขไมล์มัน หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย โลผมเชื่อว่าพี่ๆเนี่ยตัดสินใจได้แล้ววารันตีศูนย์เนี่ยมันยังเหลืออยู่นะครับเพราะว่ารถเป็นปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ด้วยนะครับวารันตีศูนย์ก็ยังเหลืออยู่มันมีอะไรหลายๆอย่างที่น่าสนใจสำหรับตัวรถคันนี้แล้วฟรีดาวน์เนี่ยก็ผ่อนไม่แพงเรทดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดสามเก้า สองจุดเจ็ดเก้า ผมมีให้ฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับก็เลยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับพี่ๆที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งในกลุ่มที่เป็นอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับแล้วก็ได้สภาพน้ำมันป้ายแดงไปใช้ด้วยตรงนี้ก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับกับเจ้า Yaris แฮชแบ็กนะครับ หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม คันนี้นะครับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย โลนะครับกับราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เจ็ดพันสี่ร้อย เท่านั้นเองนะครับวารันตีศูนย์ยังเหลือเป็นตัวรองท็อปนะครับใครที่สนใจอยู่เบอร์โทรหน้าคลิปครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด บิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยสำหรับคลิปนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับสวัสดีครับ